โปรดเกล้าครม.อนุทินหนึ่งนายกนำเข้าเฝ้าถวายสัตย์ ยี่สิบสี่ กันยา คาดแถลงนโยบาย ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ กันยายน ผบ.เฉพาะกิจ สิบสอง ซัดกัมพูชาสร้างละครลวงโลกใช้โล่มนุษย์ยั่วยุชวนทะเลาะหอบภาพฟ้องนานาชาติถูกไทยรังแก
เดี๋ยว มักใจมา พฤติกรรมเมื่อกี้อาจจะไม่เหมาะสม หนูก็ขออภัยด้วยเพราะว่าหนูเป็นครูเป็นข้าราชการ มันเหลืออดแล้วค่ะ ท่านเป็นน้าแต่ก็เป็นคือแม่ไหมคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจในตรงนี้
ญาติสุดแค้นพุ่งเข้าไปจะทำร้ายผู้ต้องหาใช้จอบฆ่าทุบหัวชิงทรัพย์เจ๊หน่องเจ้าของร้านของชำขณะคุมตัวไปฝากขัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เก้าข่าวค่ำสำนักข่าวไทย อสมท กับคุณกุลธิดาพงษ์แจ่ม และดิฉันสุตาสุธีพิเชษพันธ์ค่ะ
วันนี้เราพบกันวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แน่นอนว่าวันนี้คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นหน้าค่าตาครม.อนุทินหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ามีการโปรดเกล้าลงมา ก็ต้องบอกว่าไม่พลิกโผเป็นไปตามที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ
ตำแหน่งก็ตามนั้นเลย แต่ว่าหลังจากที่คุณอนุทินมีการเปิดตัวรัฐมนตรีคนนอก เราก็ได้เห็นหน้าค่าตากันไปบ้างแล้ว ก็อาจจะมีบางท่านที่อาจจะหลุดจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี แต่ก็ยังได้ตำแหน่งอยู่นะคะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูในรายละเอียดกันนะคะ ว่าแต่ละตำแหน่งมีท่านไหนกันบ้างสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ติดตามไทม์ไลน์กันด้วยว่า
ค่ะ
ในส่วนของการแถลงนโยบายต่อสภาเนี่ยจะมีขึ้นในช่วงปลายปลายเดือนนี้นะคะ เต็มที่ก็น่าจะเป็น หนึ่ง ตุลาคม ถ้าขยับกันสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ติดตามรายละเอียดในเก้าข่าวค่ำกันนะคะ เชิญชวนคุณผู้ชมเข้ามาพูดคุยกันได้ผ่านทาง Facebook Live สำนักข่าวไทยค่ะ กำลังไลฟ์สดกันอยู่เข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านหนองย่าแก้